คุณเคยคิดไหมว่าแค่คำขอโทษสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้ แต่บางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กลับเริ่มต้นจากการกระทำที่ไม่คาดคิด อย่าพลาดเรื่องราวของมหาเศรษฐีที่เคยดูหมิ่นพนักงานเสิร์ฟจนวันหนึ่งเขาคุกเข่าขอเธอให้อภัย และเขาจะทำอย่างไรให้เธอเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้ง ติดตามจนถึงตอนสุดท้ายเพื่อรู้คำตอบ ถ้าคุณฟังเรื่องราวของเรากรุณาสนับสนุนช่องของเราการกดติดตามเล็กๆของคุณเป็นกำลังใจใหญ่สำหรับเราขอบคุณค่ะ ในวันหนึ่งที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหาเศรษฐีหนุ่มผู้มั่งคั่งเดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทางโอ่อ่าเขาแต่งตัวอย่างดีและดูเหมือนว่าจะไม่สนใจอะไรนอกจากความหรูหราและชื่อเสียงของเขาเอง พนักงานเสิร์ฟหญิงที่รับหน้าที่ดูแลเขาก็ยิ้มแย้มและทักทายเขาอย่างสุภาพท่ามกลางความเงียบสงบในร้านเธอยื่นเมนูอาหารให้เขาพร้อมกับขอให้เขาเลือกจานที่ต้องการ เขาแค่พลิกเมนูไปมาด้วยท่าทางไม่ใส่ใจก่อนจะปฏิเสธคำแนะนำของเธออย่างห้วนๆและเอ่ยปากพูดในทำนองดูหมิ่นว่าคุณไม่รู้จักอาหารดีๆหรือ เสียงของเขาดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบผู้คนในร้านหันมามอง พนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกเจ็บปวดและไม่พอใจ แต่เธอยังคงยิ้มและพยายามให้บริการเขาต่อไปหวังเพียงแค่เขาจะไม่พูดอะไรที่แย่ลงไปมากกว่านี้ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเขาลุกขึ้นจากโต๊ะและทำท่าทางเหมือนจะเดินออกจากร้านไปท่ามกลางสายตาของผู้คนที่จับจ้องเขาหยุดและหันกลับมามองเธอ ทันใดนั้นเขาหยิบกระเป๋าตังค์ของเขาออกมาอย่างรวดเร็วและโยนมันลงบนโต๊ะพร้อมกับกล่าวอย่างไม่จริงจังว่าฉันไม่ต้องการบริการจากคุณเสียงของเขาดังขึ้นอย่างไม่ให้เกรงใจใคร พนักงานเสิร์ฟรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังถล่มลงมาทุกๆคนในร้านต่างเงียบกริบเธอรู้สึกเจ็บปวดที่ได้รับความดูหมิ่นจากคนที่ควรจะเคารพเธอ ในคืนนั้นเธอกลับไปที่บ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้งไม่มีคำพูดใดๆสามารถบรรยายความรู้สึกของเธอได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในร้านนั้นเหมือนกับฝันร้ายที่ไม่อาจหลุดพ้น แต่เช้าวันรุ่งขึ้นความประหลาดใจที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เขาปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้านของเธอเขาคุกเข่าลงและมองเธอด้วยแววตาที่จริงจังไม่เหมือนกับชายที่ดูหมิ่นเธอเมื่อคืน กรุณาให้อภัยผมเขากล่าวเสียงต่ำสิ่งที่ผมทำเมื่อคืนมันไม่สมควรเลยผมไม่ได้ตั้งใจให้คุณเจ็บปวด เธอรู้สึกสับสนและไม่สามารถตอบคำถามในใจของเธอได้ เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้งโปรดให้อภัยผมเถอะถ้าไม่มีคุณผมคงไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจากการกระทำของตัวเอง คำขอโทษจากเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความจริงใจบางอย่างแต่ใจของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ เธอคิดถึงค่าของการให้อภัยและการเรียนรู้จากความผิดพลาดแต่จะสามารถให้อภัยเขาได้จริงๆหรือไม่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นยังคงค้างคาในหัวใจของเธอพร้อมกับความสงสัยที่ยังคงลอยค้างอยู่ในอากาศพนักงานเสิร์ฟหญิงยืนมองเขาที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนหัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนมีบางสิ่งกดดันภายในแม้จะเห็นว่าเขาดูจริงใจแต่เธอก็ไม่สามารถลืมสิ่งที่เขาทำเมื่อวานได้ เธอพยายามจะพูดแต่คำพูดก็เหมือนติดค้างอยู่ในลำคอเธอรู้ว่าเขาคงไม่คาดคิดที่จะต้องมาขอโทษแบบนี้แต่ใจของเธอก็ยังไม่สามารถยกโทษให้เขาได้ในทันที ทำไมตอนนั้นคุณถึงทำแบบนั้น เธอถามเสียงเบาแต่คำถามนั้นเต็มไปด้วยความสงสัย เขาหลับตาลงและถอนหายใจลึกผมไม่รู้อาจจะเป็นเพราะความคาดหวังที่สูงเกินไป ผมไม่เคยต้องพึ่งพาใครมาก่อน แค่คิดว่าอยากได้ทุกอย่างที่ดีที่สุดและตอนนั้นผมแค่ไม่เข้าใจความสำคัญของคนที่ทำงานหนักเพื่อให้บริการ เธอเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เขากำลังเผชิญอยู่แต่ก็ยังไม่สามารถลืมความรู้สึกที่ตัวเองได้รับในคืนนั้นได้ คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าความเหยียดหยามมันเจ็บปวดแค่ไหนเธอกล่าวเสียงต่ำๆในขณะที่น้ำตากำลังจะไหล เขายิ้มอย่างขอโทษและยืดตัวขึ้นใช่ครับผมเข้าใจแล้วและผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วผมสัญญา เธอรู้สึกท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายความโกรธที่ค่อยๆลดลงแต่ความไม่แน่ใจก็ยังคงอยู่ในใจ ถ้าคุณอยากให้ฉันให้อภัยคุณคุณต้องทำอะไรบางอย่างที่มากกว่าคำพูดเธอกล่าวพร้อมกับสบตาเขาอย่างจริงจัง เขาพยักหน้ารับผมจะทำให้ดีที่สุดให้คุณเห็นว่าความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียนที่ผมจะไม่ลืม พนักงานเสิร์ฟหญิงยิ้มบางๆแล้วหันไปมองที่บ้านของเธอที่อยู่เบื้องหน้าการตัดสินใจของเธอไม่ง่ายเลยแต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แล้วคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองหรือยัง เธอถาม เขาหยุดคิดก่อนที่จะตอบกลับมาผมพร้อมแล้วและผมจะเริ่มจากวันนี้ ความเงียบเข้าครอบงำสถานที่ทุกคนรอบข้างรวมถึงเสียงลมที่พัดผ่านไปแต่การขอโทษนี้ก็เหมือนกับก้าวแรกของการเริ่มต้นใหม่ จะมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือไม่หรือว่าเธอจะเลือกเดินทางที่แตกต่างออกไป ทั้งสองยังคงไม่รู้คำตอบแน่ชัด แต่ที่แน่ๆคือชะ พนักงานเสิร์ฟหญิงหันกลับมามองเขาอีกครั้งความรู้สึกที่ซับซ้อนยังคงอยู่ในใจแม้คำขอโทษของเขาจะดูจริงใจแต่เธอก็ยังรู้สึกกลัวที่จะให้อภัยง่ายๆเพราะการเหยียดหยามนั้นยังคงฝังลึกในใจของเธอ เขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางที่อ่อนโยนและรอคำตอบจากเธอหัวใจของเขากระตุกเล็กน้อยเมื่อเห็นการเงียบงันจากเธอเขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเธอจะตอบอย่างไรแต่เขาก็รู้ดีว่าผลลัพธ์ของการกระทำในอดีตนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดเพียงอย่างเดียว คุณรู้ไหมว่าบางครั้งการขอโทษอาจจะไม่เพียงพอเธอเริ่มพูดเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เขาพยักหน้าอย่างเข้าใจผมรู้ครับและผมจะไม่บังคับคุณให้ให้อภัยผมเร็วๆนี้ผมแค่หวังว่าเวลาจะช่วยให้คุณเห็นว่าใจของผมจริงจัง เธอมองเขาและรู้สึกถึงความจริงใจที่เริ่มก่อตัวขึ้นในคำพูดของเขาแต่ก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ในทันทีว่าเธอควรจะทำอย่างไร คุณพูดถูกเธอเริ่มการขอโทษไม่สามารถลบความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นได้ แต่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นของการทำสิ่งที่ถูกต้อง เขายิ้มบางๆและก้าวถอยหลังเล็กน้อยผมขอให้คุณคิดไปก่อนครับผมจะยังคงรอ และหวังว่าจะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น เธอมองเขาไปอีกครั้งก่อนจะหันไปทางบ้านของตัวเองที่เต็มไปด้วยความคิดมากมาย ทั้งสองต่างรู้ดีว่าเส้นทางที่พวกเขากำลังเดินอยู่นั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางสิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกันในวิถีทางที่ลึกซึ้ง ความเงียบยังคงปกคลุมพื้นที่รอบๆแต่เป็นความเงียบที่แตกต่างจากก่อนหน้านี้มันเป็นความเงียบที่มีความหวังแฝงอยู่ จะมีโอกาสที่เขาจะพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่ หรือว่าเธอจะปิดใจไปตลอด ทุกอย่างยังคงไม่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือทั้งสองกำลังยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคำถามนี้ยังคงลอยค้างในอากาศ เวลาผ่านไปหลายวันหลังจากการพบกันนั้นพนักงานเสิร์ฟหญิงกลับมาทำงานตามปกติในร้านอาหารหรูแห่งนั้น แต่ความคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์วันนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในใจของเธอ แม้ว่าเธอจะพยายามหลีกเลี่ยงมัน แต่บางครั้งในช่วงเวลาที่เงียบสงบก็มีความรู้สึกที่หวนกลับมา วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจัดเตรียมโต๊ะให้กับลูกค้ารายใหม่เขาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ชายมหาเศรษฐีที่เคยดูหมิ่นเธออย่างไร้เหตุผล เขาเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนครั้งก่อนใบหน้าของเขาแสดงความเจ็บปวดและความจริงใจมากขึ้น เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปต้อนรับเขา ท่านต้องการที่นั่งไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่คงความสุภาพ เขาพยักหน้า ใช่ครับผมอยากนั่งตรงที่คุณเคยให้บริการผมเมื่อวันนั้น เธอมองเขาอย่างเงียบๆและนำทางเขาไปยังโต๊ะที่เคยเกิดเหตุการณ์เมื่อหลายวันก่อนการนั่งที่โต๊ะเดิมทำให้บรรยากาศกลับมาคล้ายกับเมื่อวันนั้น แต่ต่างกันตรงที่ทุกอย่างในตอนนี้ดูเหมือนจะช้าลงและเต็มไปด้วยความคิด หลังจากที่เขานั่งลงเธอก็ยืนอยู่ข้างๆพร้อมกับเขียนบันทึกรายการอาหารเขาพูดขึ้นด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด ผมรู้ว่าคุณอาจจะไม่อยากรับฟังผมอีก แต่ผมต้องขอโทษจากใจจริง เขาพูดเสียงแผ่ว คุณทำงานหนักและสมควรได้รับการเคารพมากกว่าที่ผมเคยให้ พนักงานเสิร์ฟหญิงหยุดทำงานและเงยหน้าขึ้นไปมองเขาอารมณ์ในใจของเธอเริ่มปะปนกันไปหมดระหว่างความเจ็บปวดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความหวังเล็กๆว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ การขอโทษเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะ เธอกล่าวตอบก่อนที่จะมองไปที่เขา แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองและพิสูจน์ว่าคุณสามารถเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ ฉันอาจจะลองคิดดูอีกที เขาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดด้วยพนักงานเสิร์ฟหญิงมองเขาอย่างเงียบงันเธอรู้สึกถึงความตั้งใจในคำพูดของเขา แต่มันยังไม่พอที่จะทำให้ความเจ็บปวดในอดีตหายไปในทันที เธอยังคงรู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คุณบอกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะพิสูจน์ให้ฉันเห็น แต่คำถามคือคุณจะพิสูจน์ได้อย่างไร เธอถามเสียงเบาแต่แฝงไปด้วยความสงสัย เขายิ้มบางๆและตอบด้วยเสียงมั่นคงผมจะเริ่มจากการให้ความเคารพกับทุกคนในชีวิตของผมไม่ใช่แค่คุณแต่ทุกคนที่ผมเคยดูหมิ่นหรือทำให้เจ็บปวด ผมจะเริ่มจากการทำสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดแต่จริงใจที่สุด พนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกถึงความจริงจังในคำพูดของเขาแต่ก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเธอจะยอมเปิดใจให้เขาเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้งหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่ายเธอกล่าวก่อนที่จะหันไปมองไปรอบๆร้านและไม่ใช่แค่เรื่องคำพูด แต่เป็นเรื่องของการกระทำที่จะพิสูจน์ว่าคุณจริงจัง เขาพยักหน้าอย่างเข้าใจผมรู้ครับและผมพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นผมจะเริ่มจากการกระทำที่แท้จริงแล้วค่อยๆแสดงให้คุณเห็นว่าผมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เธอมองเขาอย่างพิจารณาแล้วถอนหายใจเล็กน้อยคุณมีโอกาสที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแต่คุณต้องพิสูจน์ให้เห็น เสียงเงียบเข้ามาแทนที่คำพูดที่เพิ่งจะจบลงทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหยุดนิ่งชั่วขณะพนักงานเสิร์ฟหญิงยืนอยู่ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าจะตอบสนองอย่างไรต่อคำขอโทษที่มาจากใจจริงของเขา แต่ในลึกๆของหัวใจเธอก็รู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่แค่การปล่อยให้เขาทำผิดแล้วกลับมาใหม่แต่เป็นการให้โอกาสเขาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆฉันจะคอยดูเธอกล่าวเบาๆพร้อมกับยิ้มบางๆที่มุมปาก เขายิ้มตอบอย่างอบอุ่นและรู้สึกโล่งใจที่สุดแล้วการเริ่มต้นใหม่ก็ยังคงเป็นไปได้ถ้าพวกเขาทั้งสองคนตั้งใจที่จะทำมัน การเดินทางที่พวกเขากำลังเริ่มต้นนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงที่ไหนแต่ที่แน่ๆก็คือพวกเขาจะเรียนรู้และเติบโตจากมัน จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเวลาเท่านั้นที่จะตอบคำถามนี้ได้ หลายเดือนผ่านไปหลังจากการพูดคุยครั้งนั้นเขากลายเป็นลูกค้าประจำของร้านอาหารทุกครั้งที่เขามาเขาจะทักทายพนักงานเสิร์ฟหญิงด้วยความสุภาพและเคารพไม่เคยมีการแสดงความไม่พอใจหรือท่าทางดูหมิ่นเหมือนที่เคยทำในครั้งก่อนทุกคำพูดของเขาเต็มไปด้วยความสุภาพและขอบคุณที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในตัวเขา พนักงานเสิร์ฟหญิงเริ่มสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มทำความดีและให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้นเขาไม่เพียงแค่ให้ทิปที่ดีแก่พนักงานทุกคนแต่ยังคอยสนับสนุนกิจกรรมการกุศลในร้านอาหารและช่วยองค์กรการกุศลต่างๆที่ร้านเชื่อมโยงด้วยทุกการกระทำของเขาดูเหมือนจะมาจากใจจริงๆและเธอก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในตัวเขา วันหนึ่งเขาเดินเข้ามาที่ร้านตามปกติแต่วันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีอะไรที่สำคัญจะพูดวันนี้ผมมีเรื่องที่จะบอกคุณเขาพูดเสียงจริงจังเมื่อเธอเดินมาหาเขาที่โต๊ะ เธอหยุดและมองเขาด้วยความสงสัยอะไรคะเธอถาม ผมอยากขอโทษคุณอีกครั้งสำหรับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเขาพูดและยิ้มบางๆแต่วันนี้ไม่ใช่แค่คำขอโทษอีกแล้วครับผมต้องการให้คุณเห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้มากกว่าการขอโทษ พนักงานเสิร์ฟหญิงเริ่มรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยคุณจะทำอะไรคะ เขาหยิบซองจดหมายจากกระเป๋าเสื้อออกมาและวางมันลงบนโต๊ะนี่คือโครงการที่ผมกำลังจะเปิดผมต้องการให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอรับซองจดหมายจากเขาและเปิดมันดูข้างในเป็นเอกสารแผนการก่อตั้งมูลนิธิการกุศลที่มุ่งเน้นการช่วยเหลือพนักงานในร้านอาหารที่ต้องการความช่วยเหลือในยามยากจนรวมถึงการฝึกอบรมทักษะให้กับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง คุณต้องการให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ เธอถามอย่างไม่เชื่อ ใช่ครับเขาตอบด้วยความมั่นใจผมรู้ว่าไม่สามารถทำได้ทั้งหมดคนเดียวและผมคิดว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยผู้คนได้จริงๆและอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้มันสำเร็จ พนักงานเสิร์ฟหญิงมองเขาแล้วรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาจริงๆมันไม่ใช่แค่การขอโทษที่พูดออกมาจากปากแต่มันคือการกระทำที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาพร้อมจะทำสิ่งดีๆสำหรับผู้อื่น ฉันรู้สึกขอบคุณที่คุณคิดถึงฉันฉันจะพิจารณาดูว่าเราจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรเธอกล่าว เขายิ้มและยืนขึ้นขอบคุณครับผมรู้ว่าเราทำได้ ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้นในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวังและรู้ว่าอนาคตจะเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่รอการสร้างสรรค์ทั้งสองคนเข้าใจดีว่าแม้ว่าจะยังมีความไม่แน่ใจในบางครั้งแต่การเริ่มต้นใหม่มักจะมีค่าเสมอ จะเป็นอย่างไรต่อไป ชีวิตของพวกเขาจะเดินไปในทิศทางไหน การร่วมมือในโครงการนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่สำหรับทั้งคู่ และสำหรับคนรอบข้างที่พวกเขาต้องการช่วยเหลือพนักงานเสิร์ฟหญิงใช้เวลาคิดสักพักหลังจากการพูดคุยครั้งนั้นความรู้สึกของเธอยังคงเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ก็มีความหวังเล็กๆเกิดขึ้นในใจว่าโครงการนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการทำสิ่งที่มีความหมายมากขึ้นสำหรับคนอื่นๆ เธอไม่แน่ใจว่าจะตอบตกลงอย่างไร แต่บางสิ่งในตัวเธอก็เริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ ดีในอนาคต สัปดาห์ถัดมาเขากลับมาที่ร้านอาหารอีกครั้ง และในครั้งนี้เขามาพร้อมกับข่าวดีที่ทำให้เธอประหลาดใจ เราจะเริ่มโครงการในสัปดาห์หน้า เขาพูดเสียงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และผมอยากให้คุณช่วยดูแลการฝึกอบรมในส่วนที่เกี่ยวกับทักษะชีวิตและการบริการ เธอมองเขาอย่างประหลาดใจ คุณจริงจังกับเรื่องนี้มากใช่ไหมคะ ใช่ครับ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มที่จริงใจ ผมต้องการให้คนในอุตสาหกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนจริงๆ และผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการทำให้โครงการนี้สำเร็จ พนักงานเสิร์ฟหญิงยืนนิ่งไปสักพักสับสนกับคำขอที่เขาเพิ่งจะเสนอให้เธอรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในวงการร้านอาหาร แต่ก็ไม่อยากรีบร้อนตัดสินใจ ให้ฉันคิดดูอีกทีนะคะ เธอพูดในที่สุด แต่ฉันจะไม่ปฏิเสธโอกาสนี้ ถ้าฉันมั่นใจว่าเราสามารถทำมันได้ เขาพยักหน้าและยิ้มอย่างเต็มที่ ขอบคุณมากครับสำหรับการให้โอกาสนี้ ผมรู้ว่าเราทำได้ ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนั้น ความร่วมมือระหว่างพวกเขาเริ่มต้นขึ้นจากการแบ่งปันความคิดและวิสัยทัศน์ร่วมกันพวกเขาทำงานหนักเพื่อสร้างโครงการนี้ขึ้นมาและเห็นถึงผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตของคนอื่นๆ พนักงานที่เคยรู้สึกท้อแท้ก็เริ่มเห็นคุณค่าในงานที่ทำมากขึ้น และหลายคนเริ่มได้รับโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาทักษะและชีวิตของพวกเขา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากการพูดหรือคำขอโทษเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการกระทำที่มีความหมายและจริงจังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองได้ถ้าได้รับโอกาสที่ถูกต้อง วันหนึ่ง หลังจากที่โครงการเริ่มได้รับความสนใจและได้รับผลตอบรับที่ดีเขาก็เดินเข้ามาหาเธออีกครั้งด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เราทำมันได้แล้ว เขาพูด พนักงานเสิร์ฟหญิงมองเขาด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ใช่ค่ะเราทำมันได้จริงๆ ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้นมองไปข้างหน้าและรู้ว่าเส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินนั้นอาจจะยาวไกลแต่การเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงในตัวเองและการให้โอกาสแก่ผู้อื่นนั้นคุ้มค่ากับทุกความพยายาม และในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่าแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่ง่าย แต่ทุกๆการกระทำเล็กๆที่มาจากใจจริงสามารถทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิมได้ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับความหวังใหม่ที่ไม่สิ้นสุด หลายเดือนผ่านไปโครงการของพวกเขาเริ่มเติบโตและมีผลกระทบอย่างชัดเจนในแต่ละวันมีคนใหม่ๆเข้ามาเรียนรู้และได้รับโอกาสที่พวกเขาไม่เคยมีมาก่อนพนักงานในร้านอาหารที่เคยรู้สึกเหมือนตกต่ำเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกของการช่วยเหลือและการเคารพซึ่งกันและกันที่เริ่มเกิดขึ้นในทุกๆการทำงาน พนักงานเสิร์ฟหญิงเริ่มรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ทุกๆวันเธอเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองและคนรอบข้างการช่วยเหลือคนอื่นได้ทำให้เธอเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเช่นกันแม้ว่าจะยังคงมีบางสิ่งที่เธอไม่แน่ใจแต่ทุกวันก็เป็นการพิสูจน์ว่าเธอได้ตัดสินใจถูกต้องแล้ว ในวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังจัดการประชุมเกี่ยวกับโครงการใหม่เขาก็มาหาเธอด้วยสีหน้าที่ซีเรียสขึ้นเล็กน้อยมีอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามเมื่อเห็นท่าทางของเขาที่เปลี่ยนไป เขาหยุดและมองเธอผมมีข่าวไม่ค่อยดีเขากล่าวก่อนที่จะหายใจลึกบริษัทใหญ่ที่เราเคยคาดหวังจะสนับสนุนโครงการนี้ได้ตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วม เธอรู้สึกช็อกเล็กน้อยแต่พยายามสงบสติแล้วเราจะทำยังไงดีคะ เขาพูดต่อด้วยความมั่นใจเราไม่สามารถยอมแพ้ได้ ตอนนี้เราอาจจะต้องหาทางอื่นในการระดมทุน แต่ผมมั่นใจว่าเราจะทำได้ เราได้สร้างสิ่งที่มีคุณค่าแล้วและมันคุ้มค่าที่จะสู้ต่อไป พนักงานเสิร์ฟหญิงมองเขาและในขณะนั้นเองความคิดหลายอย่างเริ่มประสานกันในใจของเธอเธอรู้ว่าเขาพูดถูกการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่าจะง่ายเสมอไปแต่เมื่อพวกเขาได้ทำสิ่งที่ดีเพื่อคนอื่นมันก็ไม่ควรจบแค่เพียงเพราะอุปสรรค เราจะหาทางออกด้วยกันค่ะเธอพูดด้วยความมุ่งมั่นเรามีทีมที่แข็งแกร่งและเรารู้ว่าเราจะทำมันได้ ทั้งสองคนเริ่มวางแผนใหม่สำหรับโครงการนี้และในขณะที่พวกเขากำลังพยายามหาวิธีใหม่ๆในการระดมทุนและขยายโครงการให้กว้างขึ้นทุกอย่างที่พวกเขาทำกลายเป็นการสร้างสรรค์ใหม่ๆที่ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพนักงานในร้านอาหารแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้าง วันหนึ่งเมื่อโครงการเริ่มกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากองค์กรใหม่ที่มีวิสัยทัศน์เหมือนกันความพยายามที่ไม่ยอมแพ้เริ่มผลิดอกออกผลและโครงการนี้กลายเป็นต้นแบบของความสำเร็จที่ไม่ได้มาจากการยอมแพ้ พนักงานเสิร์ฟหญิงมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกการตัดสินใจทุกๆการกระทำที่ทำไปได้พาเธอมาถึงจุดนี้ทุกความล้มเหลวและอุปสรรคที่เกิดขึ้นล้วนเป็นบทเรียนที่สำคัญในการเติบโต เราทำมันได้จริงๆเธอกล่าวกับตัวเองในขณะที่มองไปข้างหน้า การเดินทางของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปและแม้ว่าจะยังคงมีความไม่แน่ใจและความท้าทายที่ต้องเผชิญแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าเส้นทางนี้จะคุ้มค่ากับทุกความพยายามและการสู้ต่อไป และความฝันที่พวกเขาเริ่มต้นมันยังไม่จบลงที่นี่เมื่อโครงการเริ่มต้นได้รับการสนับสนุนและมีความสำเร็จตามที่พวกเขาคาดหวังพนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกถึงความมั่นคงในตัวเองมากขึ้นการเดินทางของเธอในเส้นทางนี้ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งในตัวเองและในชีวิตของผู้คนรอบข้างความรู้สึกที่ว่าเธอสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโลกที่ดีกว่าเริ่มเปล่งประกายอย่างชัดเจน ทุกวันนั้นเต็มไปด้วยการเรียนรู้ใหม่ๆและการเติบโตพวกเขาพบเจอทั้งความท้าทายและความสำเร็จแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้พนักงานเสิร์ฟหญิงเริ่มเข้าใจว่าทุกการกระทำที่ดีสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้มากกว่าที่เธอคิด วันหนึ่งในช่วงเช้าของการประชุมทีมเขาก็เดินเข้ามาในห้องประชุมด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความตื่นเต้นเราได้รับการตอบรับจากสปอนเซอร์ใหญ่แล้วเขาพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสุขเราไม่เพียงแค่ได้ระดมทุนเพิ่มเติม แต่เรายังได้ความสนับสนุนจากบริษัทต่างๆที่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ พนักงานเสิร์ฟหญิงยิ้มกว้างดีใจด้วยค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งยิ่งใหญ่ เขาพยักหน้าใช่ครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเรากำลังสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนที่ต้องการการช่วยเหลือ การสนับสนุนจากสปอนเซอร์ใหม่ทำให้โครงการนี้มีพลังในการขยายตัวมากขึ้น และในแต่ละเดือนที่ผ่านไปพวกเขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมในชีวิตของผู้คนที่เข้าร่วมโครงการพนักงานในร้านอาหารที่เคยรู้สึกท้อแท้ก็เริ่มมีความหวังใหม่และความเคารพที่พวกเขามีต่อกันก็เพิ่มขึ้น พนักงานเสิร์ฟหญิงมองไปข้างหน้าด้วยความหวังเธอรู้ว่าการเดินทางนี้ยังคงมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ความเชื่อมั่นในตัวเองและทีมงานก็ทำให้เธอมั่นใจว่าอนาคตจะเต็มไปด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หลายเดือนผ่านไปโครงการของพวกเขาไม่เพียงแค่สร้างความสำเร็จในด้านการช่วยเหลือและการฝึกอบรมทักษะแต่ยังกลายเป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับธุรกิจอื่นๆที่ต้องการทำดีและเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในคืนหนึ่งหลังจากที่การประชุมสำคัญเสร็จสิ้นพนักงานเสิร์ฟหญิงและเขานั่งที่มุมหนึ่งของร้านอาหารท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสงบพวกเขาพูดคุยถึงอนาคตและทุกสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จมาแล้ว ฉันคิดว่าเราทำได้จริงๆพนักงานเสิร์ฟหญิงพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขามองเธอและยิ้มตอบใช่ครับเราทำได้ด้วยกันและมันทำให้ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นและการกระทำที่จริงจัง ความเงียบในคืนนั้นกลายเป็นช่วงเวลาที่ลึกซึ้งที่สุดของพวกเขาทั้งสองรู้ดีว่าเส้นทางที่พวกเขาเดินมานั้นยังไม่จบสิ้นแต่พวกเขาก็มั่นใจว่าพวกเขาจะเดินต่อไปในเส้นทางนั้นด้วยความมุ่งมั่นและความหวังที่ไม่เคยหยุด และอนาคตของพวกเขายังคงเปิดกว้างพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดยั้ง เดือนต่อมา โครงการของพวกเขากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างพวกเขาได้รับการเชิญไปพูดในงานสัมมนาและกิจกรรมการกุศลต่างๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมร้านอาหารและความสำคัญของการให้โอกาสแก่พนักงานในด้านการพัฒนาอาชีพและทักษะชีวิตความสำเร็จนี้ไม่เพียงแค่ทำให้ชีวิตของพนักงานในร้านอาหารดีขึ้นแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการและองค์กรต่างๆในการให้ความสำคัญกับการสนับสนุนคนในอุตสาหกรรมที่เคยถูกมองข้าม พนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาทำเธอเริ่มเข้าใจลึกซึ้งขึ้นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆที่เกิดจากความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นในตัวเองและผู้อื่น วันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเดินไปที่ร้านเพื่อประชุมกันเขาก็หยุดเธอที่หน้าร้านวันนี้มีอะไรที่คุณอยากบอกไหมเขาถามด้วยรอยยิ้ม พนักงานเสิร์ฟหญิงมองเขาและหยุดคิดผมคิดว่าเราจะต้องไปอีกขั้นในอนาคตเธอกล่าว เขามองเธออย่างสนใจอีกขั้น ใช่ค่ะเธอตอบเราอาจจะสามารถขยายโครงการนี้ไปสู่การฝึกอบรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการเป็นผู้ประกอบการในระดับเล็กๆสำหรับพนักงานร้านอาหารที่อาจจะอยากเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง เรามีโอกาสที่จะทำให้คนเหล่านี้รู้ว่าพวกเขาก็สามารถสร้างธุรกิจและเส้นทางอาชีพที่มีความหมายได้เช่นกัน เขาหยุดคิดและพยักหน้าความคิดดีมากครับ เราอาจจะทำให้พวกเขาไม่เพียงแค่ทำงานให้กับคนอื่นแต่ยังสามารถเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้ได้ด้วยตัวเอง พวกเขาเริ่มวางแผนและพัฒนาโครงการนี้ขึ้นมาใหม่โดยเพิ่มการฝึกอบรมเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจร้านอาหาร โครงการนี้ไม่เพียงแค่ให้ความรู้แก่พนักงานในแง่ของการพัฒนาทักษะในงานบริการเท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้วิธีการบริหารจัดการธุรกิจของตัวเองซึ่งทำให้หลายๆคนเริ่มมองเห็นทางเลือกใหม่ในชีวิต ในระหว่างการประชุมเพื่อวางแผนเพิ่มเติมพนักงานเสิร์ฟหญิงหันมามองเขาและถามด้วยความตั้งใจคุณคิดว่าเราจะสามารถทำให้โครงการนี้เติบโตไปได้ไกลแค่ไหน เขามองเธอและยิ้มอย่างมั่นใจ ถ้าเราทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมายและไม่ยอมแพ้ ผมเชื่อว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในวงกว้างและจะช่วยให้คนที่ต้องการโอกาสจริงๆได้รับการสนับสนุน ทุกอย่างเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นพวกเขาไม่ได้แค่สร้างโครงการที่ดีให้กับพนักงานในร้านอาหารแต่ยังสร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน วันหนึ่งเมื่อโครงการกลายเป็นที่รู้จักและประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดพนักงานเสิร์ฟหญิงยืนอยู่ที่หน้าร้านพร้อมกับมองไปที่ผู้คนที่เคยมาและไปแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ทุกการเริ่มต้นมีค่ามากกว่าที่เราคิดเธอพูดกับตัวเองพร้อมกับมองไปที่อนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาส และในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการกระทำเล็กๆที่เกิดจากการเชื่อมโยงและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน จะเป็นอย่างไรต่อไปเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปกับการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดของการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนอื่นๆและตัวเองเมื่อโครงการของพวกเขายิ่งขยายตัวไปทั่วพนักงานเสิร์ฟหญิงเริ่มสังเกตเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมคนที่เคยรู้สึกหมดหวังและถูกมองข้ามในที่ทำงานเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นพวกเขาไม่เพียงแต่ทำงานหนักเพื่อให้บริการลูกค้าแต่ยังเรียนรู้การบริหารจัดการธุรกิจของตัวเองอย่างจริงจังหลายคนเริ่มตั้งเป้าหมายที่จะเปิดร้านอาหารหรือธุรกิจอื่น นั่นของตัวเองในอนาคต พนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จนี้แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังคงมีความท้าทายมากมายการขยายโครงการไปยังพื้นที่ต่างๆและการช่วยเหลือคนที่ยังไม่ได้รับโอกาสนั้นยังคงเป็นเป้าหมายใหญ่ที่เธอต้องพยายามต่อไป วันหนึ่งขณะที่เธอเดินผ่านห้องประชุมที่กำลังมีการพูดคุยเกี่ยวกับการขยายโครงการเขาก็เรียกเธอเข้าไปพูดเราต้องเริ่มเตรียมแผนการใหม่ๆแล้วเขาพูดอย่างมั่นใจ เธอหยุดและมองเขาแผนการใหม่ๆคุณคิดจะขยายไปที่ไหนอีกคะ เราคิดจะขยายโครงการไปยังต่างประเทศครับเขาตอบด้วยความกระตือรือร้นมีหลายประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือในการพัฒนาทักษะและอาชีพของคนในอุตสาหกรรมอาหาร และเรามีโอกาสที่จะทำให้มันเป็นโครงการระดับโลก พนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกทึ่งกับการขยายตัวของโครงการต่างประเทศนี่เป็นก้าวใหญ่เลยนะคะ ใช่ครับแต่นี่คือเวลาที่เหมาะสมเขากล่าวถ้าเราสามารถทำให้มันเติบโตในประเทศนี้ได้ มันจะมีความหมายมากขึ้นถ้าเราไปยังประเทศที่ยังไม่เคยได้รับโอกาสนี้มาก่อน พวกเขาเริ่มวางแผนที่จะขยายโครงการไปยังต่างประเทศ โดยเริ่มจากการติดต่อกับพันธมิตรและองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่นั้นพวกเขาจะต้องปรับแผนให้เหมาะสมกับวัฒนธรรมและความต้องการของแต่ละประเทศ แต่ความท้าทายนี้กลับทำให้พวกเขาตื่นเต้นและมีแรงผลักดันมากยิ่งขึ้น การขยายตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเติบโตของธุรกิจแต่เป็นการเติบโตของวิสัยทัศน์และการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ขึ้นสำหรับพนักงานเสิร์ฟหญิงมันไม่เพียงแค่การให้บริการเท่านั้นแต่เป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับคนที่ต้องการมันจริงๆหลายเดือนหลังจากนั้นโครงการเริ่มได้รับการยอมรับในหลายประเทศและผู้คนในหลายๆประเทศที่เคยขาดโอกาสได้รับการฝึกอบรมและพัฒนาทักษะที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาได้ พนักงานเสิร์ฟหญิงยืนอยู่ในห้องประชุมในวันหนึ่งหลังจากการสำเร็จครั้งใหญ่เธอหันไปมองเขาด้วยรอยยิ้มเราได้ทำมันแล้วค่ะ เขายิ้มตอบใช่ครับแต่ยังมีอีกมากที่ต้องทำเราแค่เริ่มต้น ทั้งสองรู้ดีว่าแม้จะประสบความสำเร็จในหลายๆด้านการเดินทางของพวกเขายังไม่จบและพวกเขาจะต้องมุ่งมั่นทำงานหนักต่อไปเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในโลกนี้ การเดินทางของพวกเขาในเส้นทางนี้ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปเมื่อโครงการขยายไปยังต่างประเทศพวกเขาพบกับความท้าทายใหม่ๆที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมที่แตกต่างและการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของคนในแต่ละที่นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พนักงานเสิร์ฟหญิงเริ่มรู้สึกถึงความหนักหน่วงของการเดินทางครั้งนี้ทุกการขยายตัวมีทั้งความคาดหวังและความกดดันจากทั้งภายในและภายนอกทีมงานในแต่ละประเทศที่พวกเขาขยายไปยังต้องการการดูแลและการฝึกอบรมเพิ่มเติมและบางครั้งมันทำให้เธอรู้สึกท้อแท้ ทำไมมันถึงยากขนาดนี้เธอพูดกับตัวเองขณะนั่งในห้องประชุมหลังจากการประชุมที่ยาวนานทุกครั้งที่เราคิดว่าจะผ่านไปได้ก็จะมีอุปสรรคใหม่ๆที่ต้องเผชิญ เขาที่นั่งข้างๆเธอหันมามองอย่างเข้าใจมันไม่เคยง่ายหรอก แต่ถ้าเราไม่หยุดตอนนี้เราจะเห็นผลลัพธ์ในที่สุด พนักงานเสิร์ฟหญิงถอนหายใจและมองไปที่เอกสารที่อยู่บนโต๊ะฉันแค่กลัวว่ามันจะมากเกินไปเธอพูดเสียงเบาเรากำลังขยายไปไกลเกินกว่าจะกลับไปที่เดิม เขาวางมือบนโต๊ะและมองเธอด้วยความมั่นใจเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เรากำลังทำเพื่อคนที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อคนที่ยังไม่มีโอกาสมากมายในชีวิต โครงการนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง พนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกถึงความจริงจังในคำพูดของเขาและในที่สุดก็เริ่มเห็นภาพใหญ่ขึ้นใช่ค่ะเรากำลังทำสิ่งที่สำคัญมากกว่าตัวเอง มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงในตัวของพวกเขาแต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้คนที่ได้รับการฝึกอบรมและโอกาสใหม่ๆผ่านโครงการนี้พวกเขาไม่เพียงแค่ให้ความรู้แต่ยังสร้างความหวังให้กับคนที่เคยเชื่อว่าตัวเองไม่มีทางออกจากวงจรชีวิตที่ยากลำบาก การขยายตัวในต่างประเทศไม่ใช่เพียงแค่การเติบโตในเชิงธุรกิจแต่เป็นการต่อสู้เพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้นสำหรับทุกคนที่ต้องการโอกาส เราจะไม่หยุดจนกว่าทุกคนจะได้รับโอกาสพนักงานเสิร์ฟหญิงพูดด้วยความมั่นใจใหม่เราจะต่อสู้และสร้างสิ่งนี้ให้สำเร็จ เขายิ้มและยิ้มให้เธอเราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้การเดินทางของพวกเขายังไม่จบและแม้จะมีอุปสรรคมากมายอยู่ข้างหน้าพวกเขารู้ดีว่าถ้าพวกเขาทำงานร่วมกันด้วยความมุ่งมั่นและการเชื่อในสิ่งที่พวกเขาทำพวกเขาจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ และการเดินทางนั้นยังคงดำเนินต่อไปกับความหวังและโอกาสใหม่ๆที่รอการสร้างสรรค์เวลาผ่านไปหลายปีหลังจากโครงการเริ่มต้นและขยายตัวไปยังหลายประเทศ ความสำเร็จที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดก็กลายเป็นความจริงทุกคนในทีมที่เริ่มต้นจากการฝึกอบรมพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเล็กๆได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมการบริการทั่วโลก พนักงานเสิร์ฟหญิงยืนอยู่ในห้องประชุมครั้งสุดท้ายของโครงการก่อนที่จะจากลาเพื่อเริ่มบทใหม่ในชีวิตเธอมองไปที่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่เพียงแค่ในธุรกิจแต่ในชีวิตของผู้คนที่ได้เข้าร่วมโครงการของพวกเขาพวกเขาไม่เพียงแค่ได้รับทักษะใหม่ๆแต่ยังได้เรียนรู้การยืนหยัดและเชื่อมั่นในตัวเอง เราทำได้ค่ะเธอพูดกับตัวเองก่อนที่จะยิ้มให้กับความสำเร็จที่พวกเขาได้ร่วมกันสร้างขึ้น เขาเดินเข้ามาหาเธอและยิ้ม คุณทำได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับ พนักงานเสิร์ฟหญิงมองเขาและยิ้มตอบ เราได้ทำในสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเราเอง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันยิ่งใหญ่เกินกว่าคำพูดจะบรรยาย เขาพยักหน้า แต่ยังมีอีกมากที่เราสามารถทำได้เราแค่เริ่มต้นเท่านั้น พวกเขายืนอยู่ด้วยกันในห้องที่เต็มไปด้วยความคิดถึงและความสำเร็จที่ไม่เคยหยุดนิ่งแม้ว่าโครงการจะถึงจุดสำเร็จในหลายๆด้าน แต่ก็ยังมีเส้นทางที่ยังคงเปิดกว้างรอพวกเขาไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ต่อไป การเดินทางของพวกเขายังไม่จบลง และโลกนี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยโอกาสที่รอการสร้างสรรค์